หลังจากเกิดนะครับ กระแสดราม่าหนุ่มโจกับน้องคำหล่าสาวลาวนะครับ ที่มาออดิชั่น อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ว่าเพิ่นบ่ได้รับนะครับ มันก็มี หนุ่มลาวนะครับ เพิ่นก็ได้ออกมาเว้าเนาะครับ ประเด็น ที่บ่รับนี่เนาะครับ เพิ่นก็ออกมาเว้าได้ดีนะครับ เหตุผลที่บอสโจบ่รับนี่ มันก็มีเหตุผลเพิ่นบอกว่าเว้าง่ายๆนะครับ เพิ่นเป็นคนลาวเนาะ เพิ่นก็เลยฮู้ว่าการสิเข้ามาเฮ็ดงานในประเทศไทยนี่ มันเป็น เรื่องที่บ่ง่ายนะครับ แต่ว่าบ่แม่นว่าเฮ็ดบ่ได้ มันก็ต้อง เว้าง่ายๆเพิ่นว่าจั่งซี้มี2ประเด็น ที่ต้องแยกนะครับ เรื่องแรก การสิมาเฮ็ดงานจั่งซี้เนาะครับ เพิ่นบอกว่า ต้องไปเฮ็ด MOU นะครับ ต้องมีนายจ้างชัดเจนนะครับ แล้วก็ไปเฮ็ด กับ ประเทศเพิ่นนั่นล่ะครับ ว่าสิเข้ามาเฮ็ดงานต้องมีนายจ้างที่ชัดเจนนะครับ ไปอยู่หม้องใดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดนี่ครับ บ่แม่นว่าสิเข้ามาดื้อๆมันบ่แม่น ถ้าตำรวจจับ เพิ่นก็มีสิทธิ์จับ นะครับ เว้าง่ายๆเรื่องแบบนี้นะครับ มันเป็นข้อกฎหมาย มันถือว่า เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ในการสิเข้ามาเฮ็ดงานในประเทศไทยนี่ ก็เข้าใจอยู่นะครับ เพิ่นว่าจั่งซี้ ว่า น้องคำหล่านี่ครับ น้องก็เป็นคนที่มีความสามารถอยู่ ร้องก็ถือว่าดีอยู่แล้วก็มีบุคลิกที่ดี น่าสิเข้ามา ทำงานร้องลำได้นะครับ เราก็สิได้แฟนคลับ FC ทางฝั่งลาวเป็นจำนวนหลายขึ้นนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าได้พาสปอร์ตนะ มันเข้ามาแค่ ท่องเที่ยวนะครับ บ่สามารถสิเข้ามาเฮ็ดงานได้ เพิ่นบอกให้แยกกันนะครับ บ่แม่นว่า เข้ามาได้แล้ว สิมาเฮ็ดงานเลย มันบ่แม่นเพิ่นก็อยากเว้าคือกันนะครับว่าให้ FC หรือแฟนคลับ ของสาวน้อยที่เกิดประเด็นดราม่าอยู่นี่ ต้องเข้าใจ แม่นน้องตอนนี้นะครับ สิไปอยู่เพชรลำเพลินก็ตามนะครับ เพิ่นก็ต้องเฮ็ดแบบนั้นครับ ต้องเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายที่ต้องเฮ็ดให้มันถูกต้อง บ่งั้นนะครับ ผู้ใดเป็นนายจ้าง ให้เพิ่นพักพิงอยู่ได้จั่งใด มันมีหลายเรื่องหลายราวนะครับบ่แม่นว่า เว้าง่ายๆเนาะจั่งซี้เว้าแล้วจบเลยมันบ่แม่นนะครับ มันต้องไปเฮ็ดให้มันถูกต้องตามกฎหมาย และก็ต้องฟ้าวไปเฮ็ดนะครับ บ่แม่นว่าให้ถูกจับก่อนจั่งเฮ็ด มันก็บ่แม่นมันเคยมีอยู่นะครับ จั่งแฟนคลับท่านหนึ่งนะครับเพิ่น ให้ความเห็นว่าจั่งซี้นะครับ โลกโซเชียลนี่มันรุนแรง มันเคยเกิด ข้อผิดพลาดมาแล้วในวงหนึ่งทางภาคอีสาน ที่โด่งดังมาก โดนจับมาแล้ว ยิ่งยุคโซเชียลยิ่งเป็นกระแส สิโดนอิหยังหลายๆอย่างตามมา ส่วนคนที่ฮักน้อง ก็ฮักอยู่ในขอบเขต อย่าไปด่ากันไปมา น้องมาฟังไทย ก็อยากมาตามหาฝัน อีกวงหนึ่งเขาบ่รับ ความสามารถเวลานั้นน้องสิสู้10คนที่ผ่านเข้ารอบบ่ได้จริงๆบ่แม่นว่าน้องเสียงบ่ดีแต่น้องต้องพัฒนาให้มากกว่านี้ ยิ่งเป็นคนต่างชาติ ยิ่งต้องเก่งกว่าคนอื่น แล้วก็แหวกแนวออกไป ส่วนอีกวงหนึ่งที่เขารับเพราะความสงสาร และก็น้องมีแววที่สิดัง ส่วนตัวชื่นชม ที่มีมานะอดทนสูง ส่วน FC สาวน้อยก็เห็นใจน้องแล้วก็เชียร์น้องหลายคน วันที่แมวล่า น้องได้ทิปจากแฟนคลับ ก็เยอะแยะ นั่นก็คือความเมตตาจากหนุ่มโจ ช่วยได้แค่นั้นจริงๆสรุป วงสาวน้อย เพชรลำเพลิน กับพี่น้องกัน เฮาคนอีสานน่าสิพากันภาคภูมิใจด้วยกัน ศิลปะอีสานของเฮาสู่สายตาโลก FC ทั้งหลาย ควรสิฮักกันให้หลายๆบ่แม่นสิมาโต้เถียงกันเรื่องจั่งซี้ นี่แหละครับคือเสียง FC บางคนบางท่านนะครับเพิ่นแสดงความคิดเห็นมาจั่งซี้ บ่ว่าสิเป็นคนไทยหรือว่าคนลาวนะครับ ก็ถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน มีหยังนะครับก็ซอยสนับสนุนกันได้ครับ แม่นสิไปอยู่วงใดก็ตามนะครับ ก็ถือว่า น้องน่ะมาตามหาความฝัน ผู้ใดก็สู้ชีวิตนะครับ แม่นสิมาจากต่างประเทศก็ตามนะครับ อาจสิเป็นบุญวาสนาของเพิ่นที่ได้มาอยู่คณะ เพชรลำเพลินเนาะครับเฮาก็บอกบ่ได้ดอกครับว่า เฮ็ดบุญอิหยังร่วมกันมาจั่งใดเนาะ FC หรือว่าแฟนคลับของเฮานี่ก็ เม่นกันในลักษณะที่ให้เกียรติกันนะครับ มัน มีเหตุผลนะครับเพิ่นถึงเฮ็ดแบบนั้น เฮาก็อย่าไปว่าเพิ่นนะครับ แม้ FC บางคนบางท่านนะที่อย่างที่ว่าล่ะครับ ก็ฮัก น้องคำหล้าเนาะครับเนาะ อยากให้น้องได้อยู่เป็นคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งก็ตามนะครับ คืออย่างที่ว่าล่ะครับเหตุผลทางกฎหมายนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ อย่าง FC เฮาเนี่ยเอา ถ้าหากเพิ่นผิด ผู้ใดรับผิดชอบครับ เขาจับหยังแน่ครับบ่แม่นว่าแต่จับ จังซั่นเลยครับจับฮอดนายจ้าง เฮาต้องเข้าใจนะครับมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในบางเที่ยเฮาบ่ฮู้จริงๆแล้วเฮาไปเถียงไปจั่งซี้กันมันบ่แม่นนะครับ เฮาให้กำลังใจกันโลดครับ เพราะว่าสิจั่งใด บ่ว่าสิอยู่หรือบ่อยู่ มันก็บ่เป็นหยังดอกครับ คนมีความสามารถในสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็หลายคือเก่าครับ แม่นน้องสิไปอยู่เป็นเพชรลำเพลิน ก็ให้น้องดังให้น้องประสบความสำเร็จในชีวิตซะ มันบ่แม่นว่าเฮาสิไป เหยียบย่ำหรือว่าซ้ำเติมเด้ครับแม่นบ่ได้อยู่สาวน้อยก็ตาม หลายๆคนนี่ครับ มีความหวังนะครับว่าอยากเข้ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้นะครับบอกเลยว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง ระดับต้นๆของประเทศคือกันนะครับ ในวงการหมอลำเฮานี่ พี่น้องเบิ่งโลดครับสื่อโซเชียลอิหยังต่างๆบ่ว่าการทำข่าวอิหยังนี่ พี่น้องไปเบิ่งเลยครับ บ่ว่าสิออกทีวีอิหยังนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสำหรับบอสโจผู้บริหาร นี่แหละครับ บางอย่างถ้าเฮ็ดแล้วมีปัญหาเพิ่นก็บ่อยากเฮ็ดนะครับผู้ใดสิอยากเฮ็ดในให้ตัวเจ้าของ มีปัญหาครับ หรือว่าในสิ่งที่บ่ถูกต้อง มันเป็นธรรมดาหรอกครับว่าเพิ่นเฮ็ดดีปานใดคำเว้าคำจาของคนเนี่ย มันก็ว่าได้คือเก่าครับ เฮาบ่ต้องไปคิดหยังหลายดอกครับเรื่องแบบนี้เดี๋ยวมันก็ผ่านไป สุดท้าย FC แฟนคลับก็คงสิเข้าใจเองดอกครับว่า เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ เพราะหยัง เพิ่นต้องมีเหตุผลของเพิ่นล่ะครับ จั่งเฮ็ดแบบนี้แฟนคลับ FC เฮาให้เข้าใจเพิ่นด้วยครับ